โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ก๊อฟนะครับ เว็บเวฟร้อยซิ่ง ไทยแลนด์นะครับนี่ครับ นี่ครับเราจะมาอัปเดตอะไรให้ดูนะครับ นะครับว่าผมใส่อะไรเข้าไปบ้างครับ เนี่ยครับง่ายๆเลยนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์สองดวงนะครับ สองดวงนี้ผมซื้อไม่แพงนะครับ ดวงหนึ่งสองร้อยกว่าบาทดวงหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมซื้อร้อยสี่สิบนะครับ บ้านใครขายถูกก็ ก็ไม่รู้เลยครับบ้านผมขายเท่านี้นะครับนะครับยี่ห้ออันนี้ครับ เบนไหนเอ้ย โฟกัสสิวะ เนี่ยครับ นี่ครับ โซกตอนนั้นผมโหลดไป สองนิ้วนะครับตอนนี้ผมโหลดมาสามนิ้วนะครับโคตรเตี้ยเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับท่อนะครับผม ทีเด็ดเลยครับท่อครับ นะครับ เป็นท่อเดิมผ่า ผ่า ดังดังลั่นนะครับนะครับคอเดิมอะไรเดิมหมดเลยครับ แต่ท่อผ่าครับดูปากครับ ปากแม่งโคตรใหญ่เลยครับนะครับ ปากสองนิ้วนะครับ นะครับ อันนี้มัน อันนี้มันขาดครับขับไปขับมามันขาดครับ ท่อนี้ใครจะไปทำก็ทำได้นะครับ แป๊บเจาะรูนะครับ แป๊บเจาะรูสี่แถว เฮ้ย สี่แถวหกรูนะเฮ้ยสี่แถวแปดรูนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัดนะครับตัดเล็กๆแค่ข้อมือหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแค่นี้นะครับ ไป สี่แถวห้ารูนะครับเนี่ยครับมันจะเต็มใบพอดีครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วผมก็ไม่แรงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับสเตอร์ครับ นี่ครับ หน้านะครับ นี่ครับหลังครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ อ๋อไม่เป็นไร นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสเตอร์หน้าหลัง หมดไปห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ บ้านใครขายแพงก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับสเตอร์ผมบ้านผมขายแค่นี้นะครับ นี่นะครับ รถก็เดิมๆนะครับ วิ่งร้อยกว่านะครับนี่ครับอันนี้ก็อีกอันนะครับ เขาว่าที่เปิดเบาะไฮดรอลิกนะครับเนี่ยครับ จะประมาณนี้นะครับ นะครับใต้เบาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่แค่นี้นะครับ เนี่ยครับอืม เนี่ยครับ อีกอย่างหนึ่งครับ บ้านบ้านใครขายแพงนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ อาจบ้านผมก็จะขายแพงนะครับ นี่ครับคันสตาร์ทครับ ผมของเบิกสูตรนะครับ นี้ประมาณ ร้อยยี่สิบนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ